สวัสดีช่วงแรงๆครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทตอีกแล้วเนาะเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวครับจังหวัดชัยภูมิครับ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางกัมพูชาเนาะ รวมถึงผู้ที่เข้ามาเบิ้งคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับจังใดก็ฝากกดติดตามบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทตนะครับแล้วก็เพจ Facebook เกษตรทต แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง TikTok นะครับช่องทาง TikTok พอดี มาเบิ้งมันแปลงนี่นะครับมันมันแปลง ของอาวผมนะครับของอาวผม เพราะว่าผมเคยมาถ่ายคลิปแล้วเที่ยนึงนะครับอยู่พุ่นนะครับ มันจะเป็นที่ถมไม้นะครับพันแขกดำที่ถมไม้ ผมเคยมาถ่ายต่อเที่ยนึงนะครับถ่ายรอบนึง บัดนี้ เพิ่น อาวผมเนี่ยเพิ่นบอกว่ามาเบิ้งมันให้แน่ว่าสั้นว่า มันมันเป็นโรคใบด่างบ่ว่าสั้นมาเบิ้งอยู่ในแปลงให้แน่มีโรคใบด่างบ่ เราสงสัยนะครับเราสงสัยเพราะว่า ใบมันของเรานะครับมันออกด่างๆนะครับว่าเป็นเป็นโรคใบด่างบ่ ผมก็เลยมาย่างสำรวจให้เรานะครับย่างสำรวจการย่างสำรวจเขาก็ย่าง มันเบิ้ง เบิ้งง่ายครับสำหรับโรคใบด่างนะครับเพราะว่ามันที่ต้นมันเนี่ยมันที่แตกต่างหมู่นะครับมันที่แตกต่างหมู่เลย แต่ว่าเท่าที่ผมย่างเบิ้งนะครับเท่าที่ผมย่างเบิ้ง กับบ่มีโรคใบด่างนะครับกับบ่มีพวกมันที่เป็นโรคใบด่างเนาะ ก็ เราก็ เป็นเชิงว่าย่านๆนะครับย่านมันมีโรคใบด่างในแปลงเนาะครับเราก็บ่มั่นใจว่ามันมีบ่ แต่เท่าที่ผมเบิ้งนะครับมันมันบ่มีเลยเนาะครับบ่มีเลย ที่เห็นชัดๆก็คือ ที่เห็นชัดๆนะครับ มันเราก็ ที่เป็นเดี๋ยวที่ให้เบิ้งเนาะครับนี่ครับ นี่ ใบมันที่เป็นแบบนี้เนาะครับที่เราเอามาให้ผมเบิ้งเนาะเราย่านเนาะครับที่จริงนะมันเป็นเพี้ยเนาะครับ เป็นเพี้ยบ่สั้นกับพวกไร้แดงลงนะครับถ้าเป็นใบลักษณะแบบนี้เนาะ ใบลักษณะแบบนี้ก็คือมันมัน ถือ พวกกันเพี้ยพวกไร้แดงลงนะครับเนี่ย มันจะเห็นได้แบบนี้เลยนะครับมันที่ต่างจาก จากกันนั่นเนาะใบด่างใบด่างนี่ยอดมันที่หย่อนะครับยอดมันที่หย่อแล้วก็ ใบมันจะโปร่งแสงเนาะครับใบมันจะโปร่งแสงกว่านี้มันจะเห็นได้ชัดกว่านี้ครับมันจะเห็นได้ชัดกว่านี้สำหรับโรคใบด่างเนาะ นะครับ ของเราก็ที่เป็นเนี่ยครับ อันนี้บ่แม่นโรคใบด่างเลยครับพี่น้องมันเป็นอันเพี้ยแป้งลงเนาะครับเพี้ยแป้งลงของเราเพราะว่ามันมันแรงอยู่ช่วงนึงนะครับเนี่ย มันมีเพี้ยแป้งลง มันอันนี้มันแตกไหมนะครับพอได้ฝนแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะ ได้ฝนแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ อันนี้มันบ่บ่แม่นโรคใบด่างนะครับมันเป็นเพี้ยแป้งลงของเราเนาะ เราก็ สงตื่นสงย่านเนาะครับเราย่านโรคใบด่างลงมันเราเนาะ เราก็ให้ผมมาเบิ้งให้ก่อน อันนี้ผมกลับมาจากไร่ผมไปฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะครับไปฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ไร่เนาะ เลยได้มาแวะเบิง ว่า พันธุ์ที่ผมเอาไปปลูกอยู่ไร่นะครับก็เอามาจากเราเนี่ยครับเป็นพันธุ์แขกดำเนาะเป็นพันธุ์มันแขกดำ ก็เอามาจากของเรานี่เลยครับ ปีที่แล้วของเราผลผลิตก็ได้หลายนะครับได้หลายเพราะว่า อยู่นี่มันแค่สองไร่นี่เราได้ได้หลายเติบอยู่ครับแต่ว่าผมบ่บ่ได้ถามเรามา ว่าได้จากตันเนาะ ผมมาเบิ้งหัวมันเราอยู่ครับผมกะกะที่ประมาณ ห้าตันอัพอยู่ครับสำหรับมันเราของแปลงนี่เนาะต่อให้เนาะทั้งเบิดหน้าที่ได้สิบตันขึ้นอยู่ครับได้สิบตันขึ้น แต่ว่าของเน่าเราก็เน่าหลายเนาะครับเน่าหลายเพราะว่ามันอยู่ มันอยู่ใกล้บ้านนะครับมันอยู่ใกล้บ้านน้ำบ้านก็ไหลลงมาท่อนเนาะ ท่อนหม่องให้มันเรา นี่ครับ ก็ที่เป็นพวกไร้แดงแหละครับลงของเราเนาะ ไร้แดงลงของเรา มันอยู่ใกล้ป่าไผ่กะป่าอย่างนี้เสียครับ นี่ แสงมันพวกแสงพวกล้มกะที่บ่บ่ บ่ดีปันใดบ่ดีปันใด ก็ถือว่ายังไคว่าปีกายนี่ครับปีที่แล้วของเรานะครับ เพียแป้งลงโอ้ใบหยิกใบหย่อแล้วก็พวก ไร้แดงลงจน ว่ามันที่บ่ได้คืนมาพุ่นแหละครับต้นมันแล้วอะ แต่ว่าปีที่แล้วผมจำบ่ได้ว่าผมได้ทายลงบ่เนาะ จำบ่ได้คือกัน อันนี้มาย่างสำรวจให้เราเนาะครับแล้วก็มา ทายพี่น้องเบื้องน้ำ นี่ก็เราก็เฮ็ด ตามที่ผมบอกเก็บทุกอย่างนะครับที่เรามีเวลาเนาะ บ่ว่าที่เป็นเซทอนพันนี่อย่างเนี้ยประมาณนี้ครับแล้วก็เอาหญ้าให้ทัน ที่เห็นได้ชัดคือเราเอาหญ้าให้ทันเนาะครับเนี่ย มันเราปลูกก้อนของผม อาทิตย์หนึ่งเนาะครับมันผมตอนนี้ได้ ได้ สองเดือนกับอีกเจ็ดมื้อของเราก็ได้ได้สองเดือนกับสิบสี่มื้อแล้วนะครับสองเดือนสิบสี่มื้อแล้ว มันเราที่ที่อายุหลายกว่ามันผมอาทิตย์หนึ่งเนาะ นี่มันเราได้สองเดือนกับอีกสิบสี่วันเนาะ ตีไปสองเดือนครึ่งนะครับประมาณสองเดือนครึ่ง ไป รอบๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เพราะว่า ครั้งที่แล้วผมไปถ่ายฟังคุณแล้วเนาะมันช่างเล่นะครับ มันที่ถมใหม่ของช่างเล่นะครับเจ้าเดียวกันครับอันนี้ก็แปลงแปลงอีกแปลงหนึ่งของเรา เราให้เบิ่งมันให้เนาะครับ มาถึงแปลงมันเพิ่นทั้งเทียเขาก็ต้องลองขุดหัวมันของเพิ่นเบิ่งเนาะครับว่า หัวมันของเพิ่นสองเดือนนะครับมันที่ได้หัวหยังเนาะมันจะมีหัวหยัง ก็พอขุดเบิ่งหัวเบิ่งก่อนนะครับที่มีหัวบ่ มันมีหัวหรือยังเนาะอันนี้เราเอาหญ้าโดยการฉีดเผาไหม้เอาเด้อครับพี่น้อง แล้วก็เสียรอบแรกเราก็ที่เสียเอาก่อน แล้วก็ฉีดเผาไหม้ แต่ว่าเรื่องฉีดทั้งใบผมบ่แน่ใจว่าเราฉีดประจำบ่เนาะ โอ้ หัวลง ว่าซ้ำซ้ำไฟแช็กนี่โอ้ใหญ่กว่าไฟแช็กอยู่ครับประมาณนี้ครับ หัวก็อ้อมต้นนะครับหัวอ้อมต้นอยู่แล้วครับ พูดนะครับ ที่ประมาณนี้เนาะ เบิ่งคร่าวๆก่อนนะครับเบิ่งคร่าวๆก่อน กะไปท้ายแปลงใด ให้ใดก็ต้องลองขุด เบิ่งก่อนนะครับขุดหัวมันเบิ่ง เนี่ยครับของเราโฮมมันหลายพวกครับโฮมไผ่มันหลายแล้วก็ต้นไม้หลาย พวกเพี้ยพวกหยังมันก็มีหม่องหลบหม่องซ่อนเนาะ มันก็ตีลงมาหามันเขาง่ายเนาะครับมันเป็นที่บ่โล่งครับแล้วก็ล้มกับบ่บ่ บ่ทายเทนะครับล้มบ่ทายเท มันก็ พวกเพี้ยพวกหยังนี่มันก็ที่มาลงทำร้ายได้ง่ายเนาะครับมาลงทำร้ายได้ง่าย ก็ถือว่าปีนี้ฝนดีครับฝนดีมันก็เลย ลดการทำร้ายได้หลายครับ ปีที่แล้วผมมาเบิ้งนี่ ใบมันเราเนี่ยใหม่เบิดครับใหม่เบิดเพี้ยลงอะครับ จนบ่มีใบเลยได้นะครับในช่วงนี้แหละในช่วง ประมาณนี้แหละครับมันสองเดือนนะ เราก็คิดว่าเออเป็นตาไทยปลูกไม้บ่เนาะสำหรับปีกายนี้เนาะครับผมก็เลยบอกว่าโอ้อย่าเฝ้าไทยท่านดอกรอฝนตกก่อน ฝนตกกระเซ้าดอกผมก็เลยบอกระวังสิ เขาก็เลยเฮ็ดแบบผมว่าเนาะครับพอฝนมามันก็เซาอีหลีแหละครับพวกเพี้ยพวกหยังนะครับ เอาบ่ต้องไปหายามาฉีดนะครับพี่น้องบ่ต้องไปหายามาฉีด ฝนตกเลี่ยงๆจักหน่อยเนี่ยมันแตกยอดไม้มันก็เซาครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำแน่ สำหรับช่องเกษตรทอตอกขอลาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมคลิปผมเนาะขอบคุณครับ